วันนี้ได้มาทำแปลงปลูกผักใหม่ โดยอาศัยกำแพงของโกดัง แล้วใช้ยางมาตั้งเรียงรายเป็นแถวไว้ ยาวตามโกดัง ใช้ยาง3เส้นเรียงกัน แล้วใช้กระเบื้องปูตามยาวไปตลอดแนว แล้วใช้กระเบื้องกลับข้างมาซ้อนทำเป็นเหมือนกระถางสำหรับบรรจุดินได้มากขึ้น หากใช้กระเบื้องแผ่นเดียวมันจะบรรจุดินได้นิดเดียว แต่ใช้กระเบื้องมาซ้อนอีกแผ่นหนึ่งก็จะทำให้สามารถบรรจุดินได้เยอะขึ้น จะเห็นได้ว่าเมื่อทำเป็นกระเบื้อง2แผ่นซ้อนก็จะกลายเป็นเหมือนกับเป็นขอบกระถางขึ้นมา ถ้ายังไม่ใช้กระเบื้องซ้อนจะเห็นได้ว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้คือเรียบๆใส่ดินนิดหน่อยก็เต็มแล้วนะครับ หากเพื่อนท่านใดสนใจจะทดลองปลูกทดลองทำเพื่อปลูกผัก ปลูกพืชสวนครัวเล่นๆง่ายๆ สะดวกสบายดีเพราะว่าวางไว้เป็นแนวสูง สะดวกในการดูแลบำรุงรักษา สะดวกในการถอนหญ้าพรวนดินต่างๆ เพื่อนๆก็ลองทดลองทำดูนะครับ หากชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้บ้างนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ